สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Kalpa of Universe ครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือ RPG จัดทีมต่อสู้นะครับ ซึ่งมันจะให้เราเดินตามช่องนะ แล้วก็จะมีการต่อสู้แบบสลับ turn กันนะครับ ตอนนี้จะเปิดเล่นบน store จีนนะครับ ก็เล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศดีกว่านะครับ ตัวเกมนี้ก็ในส่วนของที่เป็นเกมจีนเนี่ยอาจจะต้องมีการลงทะเบียนนิดนึงนะ ใส่ชื่อแล้วก็ใส่เป็นในส่วนของเลขบัตรประจำตัวประชาชนจีนด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะเล่นได้แค่ 1 ชั่วโมงนะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ที่เป็นเว็บสุ่มในส่วนของบัตรประชาชนจีนนะครับเล่นไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็จะมีเด้งขึ้นมาให้นะครับผมประมาณนั้น ในส่วนของการสมัครก็ กดตรงที่เป็นรูปคนนะครับ มันจะสมัครเป็น ID ที่ไม่ระบุตัวตนให้นะครับโอเคมาอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าเมนูหลักตัวเกมนะครับ ประมาณนี้เห็นไหมมีตัวละครอะไรอย่างนี้อยู่นะครับ เราสามารถไปพูดคุยกับเขาได้นะครับผมแล้วก็มีเมนูอื่นๆนะครับ ตามนี้เนาะเดี๋ยวมากดเลยแล้วกันนะครับ ผมตามที่ตัวเกมมันให้ทำนะครับ มาจัดไปนี่ฮะ ตอนนี้มันจะมี quest ตรงนี้ครับผมก็กดไปตามเลยนะครับ
我手臂上的印记和神龙有什么关系？
ผมลองเล่นไปได้นิดนึงแล้วล่ะสำหรับเกมนี้นะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่ภาพค่อนข้างสวยจริงๆครับเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวกดข้ามติ๊กข้ามไปเลยนะครับ
这不是胎记吗？
ในส่วนของเนื้อหาตรงนี้โอเค นี่ครับ ไปตามที่ตัวเกมมันพาไปเลยครับผม โอเคฮะมากดไปต่อครับผมนี่ เมื่อกี้ที่ผมกดเนี่ยมันจะพาเราไปต่อสู้นะครับ มาแล้วนี่ฮะก็เดินเดินไปนะครับผม มันจะมีรูปแบบเป็นภาพให้เดินแบบนี้นะครับ โอเคนี่ฮะมาด่านใหม่แล้วเรียบร้อยครับผม ไปตามที่ตัวเกมมันชี้เลยครับผม โอเคอันนี้ก็ กดรับของได้ครับ นี่ฮะ เรียบร้อยครับ เสร็จสิ้นฮะมาด่านนี้แล้วครับผมจัดไปด่านแรกเนาะ โอเคกดตรงนี้นะครับนี่มันจะไม่ค่อยเดินมานะครับมันจะเดินไปตามจุดอะนะครับผม เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวมันจะพาเราเข้าไปต่อสู้แล้วนะครับ ก็อาจจะแบบเล่นยากนิดนึงเพราะว่ามันเป็นภาษาจีนเนาะอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการเรียนรู้นะครับแต่มันไม่ได้ยากเกิน
开战了，
ความสามารถหรอกนะครับนี่
开战啦！
ดูดิเห็นไหมภาพเกม
啊，
ภาพสวยจริงๆ
是我，快让我上阵吧！
นะครับก็กดข้ามตรงนี้เหมือนเดิมครับ
有我在，一定。
กดติ๊กติ๊กติ๊กไปนะครับมันก็จะ
阿良，
那我们就与这些传说中。
ข้ามไปนะครับเนี่ย กดติ๊กนะมันจะคุยกันได้เร็วขึ้นนะครับผมโอเคนี่ครับลากลงไปครับตัวละครตัวใหม่
本公主出马，手到擒来。
เรียบร้อยครับก็กด ชึบจัดไปนี่เดี๋ยวมันจะเริ่มให้เราเดินแบบตามช่องแล้วนะครับ
这是愚昧，这愚昧在悬崖上。
ก็กดข้ามเหมือนเดิม โอเคมาลุยครับผม นี่ มันจะมีการสอนด้วยนะครับ แต่ว่าคืออ่านไม่ออกไงนะครับ มากดมาครับ นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาแล้ว แล้วก็ใช้ skill กดใส่ศัตรูครับผม แล้วก็กดตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่เวลาที่ตัวละครเข้าไปต่อสู้หรือว่าเราจะโดนในส่วนของศัตรูมาโจมตีเราเนี่ย มันจะเข้ามาในฉากการต่อสู้แบบนี้นะครับ แล้วพอสู้เสร็จปุ๊บนะครับ
我是雨势，
มันก็จะมาเป็นแบบช่องแบบนี้เหมือนเดิม
擅长远程攻击敌人，
นะครับ ให้เราทำการแบบว่ากดติ๊กไปหาศัตรูเหมือนเดิมนะครับ
并且对御风。
กดไปเดินได้เท่านี้นะครับผม กดใช้ skill โอเค อันนี้เป็น skill แบบใช้กับตัวเองนะครับ เรียบร้อย จัดไปเดินมาแล้ว โอเค สวยงาม จัดการกับตัวนี้ครับ นี่มาแล้วเห็นไหม เป็นตัวยิงไกลมันก็จะมีช่องที่แบบโจมตีได้ไกลกว่าเดิมนะครับ
连珠。
นี่เรียบร้อย โอเค สวยงาม นี่ฮะ โอเค ใครที่ชอบบรรยากาศตัวเกมประมาณอย่างนี้นะครับ คือตอบโจทย์คุณแน่นอนนะฮะ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบเกมที่แบบว่ามันดำเนินแบบเดินช่องเดินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะแบบว่าไม่ชอบไปเลยนะครับ แต่คือผมชอบตรงที่ว่าภาพมันสวยจริงๆนะฮะ ภาพสวยมากนะครับ แล้วก็เลื่อนแบบมุมกล้องแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีในส่วนของ auto หรือเปล่านะครับ แต่จริงๆเกมแนวประมาณนี้เนี่ย auto อาจจะช่วยได้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่ามันอาจจะต้องมีการวางแผนอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะครับผมประมาณนั้น นะ โอเค เดินมาตรงนี้ ปึ๊บเรียบร้อยตามนั้นนะครับ อันนี้มันโจมตีไม่ได้ โอเคศัตรูมาหาแล้วนี่ฮะ ถ้าเกิดศัตรูมาโจมตีมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ มันก็จะมาในฉากเหมือนกัน นี่ โอเค สู้เสร็จแล้วเรียบร้อย ถึงแม้เราจะโดนโจมตีนะครับ แต่ว่ามันจะมีการแบบว่าสลับการโจมตีนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเราโจมตีหรือว่าศัตรูโจมตีนะครับ มันจะสลับกัน โอเค มาจัดไป ลุย ปึ๊บ นี่ ลุยเลยเพื่อน นี่แน่ ตายไหม เรียบร้อย โอเค สวยงาม นี่ เอามา เดินมาเลยครับ อันนี้กระโดดข้ามมาได้ครับผม แต่ละตัวมันก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันเนาะ เรียบร้อย สวยงาม โอเค นี่ฮะ มาเหลืออีกตัวหนึ่งตัวสุดท้าย อุ๊ย ตัวนี้ได้ จัดไป ตูม ตูม เรียบร้อย สวยงาม เสร็จสิ้นครับ นี่ รูปแบบการต่อสู้ของตัวเกมจะเป็นประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ เห็นไหม ก็ได้ในส่วนของพวก นี่ครับ EXP อะไรไปนะครับ มีทั้ง EXP ที่เป็นในส่วนของID เรา แล้วก็ EXP ของตัวละครด้วยนะครับ เสร็จแล้ว นี่ โอเค มาเดี๋ยวผมจะพาไปลองเปิดกาชากันนะครับโอเคเดี๋ยวกลับไปที่หน้าเมนูหลักกันละกันเนาะ มาจัดไปครับผม เดี๋ยวก่อนนะ ปึ๊บ ออกมาหน้าเมนูหลักก่อนนะครับโอเค นี่ครับผมก็ เมนูหลายๆอันนะครับมันอาจจะยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับมันจะมีการปลดล็อกตามด่านที่เราแบบว่าเนี่ยไปสู้นะครับผม นะเนี่ยครับตามนี้นะครับผมก็จะมีปลดล็อกตามนี้นะครับที่มันปลดล็อกแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของการเปิดกาชากันหน่อยก็แล้วกันนะครับกดเข้ามาตรงนี้ปึ๊บนี่ครับผม นี่ครับอันนี้คือจะเป็นในส่วนของหน้ากาชานะครับซึ่งกาชาเนี่ยมันจะมีทั้งหมดเนี่ยครับหลายตู้ทีเดียวนะเนี่ยตัวนี้1 2นะครับ3แล้วก็4นี่ครับผมก็เลือกสุ่มเอาว่าเราจะเอาตู้ไหนนะครับเดี๋ยวผมเอาเป็นตู้แรกเลยแล้วกันนะครับอันนี้เลยนะครับผมแล้วก็ผมสามารถสุ่มได้10ครั้งเลยนะเนี่ยเพราะว่าผมมีอันนี้12อันนะครับมาลองดูแล้วกันจะเป็นไงจัดไป ปึ๊บเรียบร้อยครับผมมาแล้ว น่าจะได้ตัวละครที่ดีอยู่นะ ปึ๊บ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 ตามนี้ <laughs> มันก็จะมีให้เราวาดนะครับ เฮ้ยผมว่าน่าจะได้ตัวละครดีอยู่เหมือนกันนะเนี่ยนี่ไงมีสีรุ้งมาด้วย โอเคตัวแรกครับผมนี่ ลายเส้นถือว่าสวยสดงดงามทีเดียว
老子行不更名，坐不改姓，
โอเคตัวที่ 2 ระดับอะไรก็ไม่รู้ครับ <laughs> เป็นภาษาจีนหมดเลยนะฮะ
呼延灼。神器宫使帝紫玉前来助阵。
โอเค อันนี้น่าจะเป็นแบบธรรมดาธรรมดานะครับ ผมว่าตัวที่มันเป็นแบบ อันนี้แบบอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับนี่ไงตัวที่แบบระดับเจ๋ง
小兄弟，你唤醒了我古隆德，
นะครับ3 ดาวไปเลยนะครับแล้วก็ขึ้นมาเป็นแบบ
从今天起咱们就是伙伴，
สีรุ้งๆแบบนี้นะครับนั่นแหละถูกต้องแหละ
你的事情就是我的事情。
โอเค อันนี้ก็เป็นตัวธรรมดาธรรมดาไปนะครับนี่ฮะเหมือนจะเป็นตัวซ้ำปะวะ โอเค เรียบร้อยครับผม นี่เสร็จสิ้นครับเรียบร้อยตัวไหนที่เป็นตัวซ้ำก็จะกลายมาเป็นเศษชิ้นส่วนแทนเนาะประมาณนั้นนะครับโอเคเสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบรรยากาศการเปิดกาชานั่นเองนะครับสมมุติผมจะเปิดอีกเปิดได้ปะจะต้องใช้เพชรเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะครับไม่รู้วันนี้อ่านไม่ออกนะครับก็ต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปสำหรับตัวเกมนี้เนาะทีนี้เรามาดูเมนูตรงนี้ครับอันนี้คือเมนูในส่วนของตัวละครนะครับกดเข้ามาดูเลยนี่เห็นไหมมันจะมีบอกนะครับว่าเรามีตัวละครตัวไหนอะไรยังไงบ้างนะครับดาวเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ก่อนเลยตัวแรกนะครับเมื่อกดติ๊กที่ตัวละครเสร็จปุ๊บนะครับกดมาตรงนี้ฮะ นี่มันจะมีหน้าตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ให้เรากดอัปเกรดได้โดยการกดบวกแล้วก็ใช้ของอัปเกรดนี่ครับ อัปเกรดเลเวลตัวละครได้นี่ประมาณนี้นะแล้วก็มีการแบบปลดล็อกในส่วนของช่องตรงนี้ได้ด้วยครับกดไปนี่ครับเปิดปลดล็อกนะครับแล้วก็ให้เราใส่ไอ้เจ้าหินอะไรสักอย่างนะครับเรียกเป็นรูนก็ได้อ่ะนี่ฮะใส่เข้าไปได้เลยนะครับเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครนั่นเองซึ่งก็มันอ่านภาษาจีนนะเนาะนะครับไม่แน่ใจว่ามันเพิ่มเติมความสามารถในส่วนไหนให้นะครับแล้วก็ในส่วนอื่นๆนะครับมีแบบไอเทมอย่างนี้ด้วยนะครับแต่ว่ามันยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับแล้วก็อันนี้ครับน่าจะเป็นแบบเนื้อหาแบบ เรื่องราวของตัวละครตัวนั้นๆอะไรอย่างนี้นะครับประมาณนั้นนะ อ่ะก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับเอามาให้ดูนะแล้วก็มีอะไรอีกอันนี้ กดเข้ามาดูครับอันนี้จะเป็นในส่วนของแบบว่าร้านขายของนะครับผมนี่ฮะ แล้วก็เข้ามาดูได้ครับก็น่าจะเป็นแบบว่าคนที่แบบเติมเงินอะไรประมาณนั้นนะครับก็ มาสามารถที่จะมาซื้อมาเปิดหาของได้ประมาณนั้นนะครับโอเคตามนี้แล้วก็อันนี้กดเข้ามาดูครับอันนี้จะเป็นแบบกระเป๋าเรานะครับก็จะบอกนะว่ามันมีอะไรอยู่ในกระเป๋าเราบ้างอะไรประมาณนั้นนะครับนี่โอเคตามนี้เลยนะ ย้ำอีกรอบหนึ่งว่าถ้าเกิดใครไม่ทำการลงทะเบียนแบบใส่ชื่อจีนแล้วก็บัตรประชาชนจีนเนี่ยมันจะเล่นได้แค่1ชั่วโมงนะครับ ผมย้ำให้แล้วนะยังไงก็อย่าลืมไปแบบใส่ชื่อใส่อะไรให้เรียบร้อยนะครับพอเล่นครบ1ชั่วโมงปุ๊บมันจะเด้งขึ้นมาเลยนะครับก็ให้เราทำการใส่ชื่อใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนไปซึ่งผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับเว็บที่สุ่มหานะครับผมโอเคนะนะครับในส่วนของเมนูอื่นก็เดี๋ยวก็รอให้มันปลดล็อกเนาะนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าซองจดหมายแบบพูดคุยอะไรประมาณนั้นนะครับก็ลองเข้ามาดูแล้วกันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าความสำเร็จนะครับกดเข้ามาแล้วก็รับของรางวัลได้เห็นไหมประมาณนี้นะครับ อันไหนที่ยังไม่สำเร็จก็กดไปนะครับมันก็จะพาเราไปทำยังภารกิจนั้นๆนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็สุดท้ายเลยนะครับกดเข้ามาดูตรงนี้ครับตรงตัวละครนี่ฮะ setting อยู่ตรงนี้นะครับกดเข้ามาแล้วก็มาปรับ setting ได้เลยครับอันนี้ผมปรับแบบสูงสุดแล้วก็จะได้ประมาณที่เห็นเลยนะครับภาพเนาะอันอื่นไม่แน่ใจครับไม่ได้แปลนะครับผมโอเคก็เอาไว้คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของตัวเกมนี้ใครสนใจก็โหลดได้เลยนะลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้จ้ะไปละสวัสดีทุกคนครับ